รายได้เพิ่มจากการ upskill ความรู้ใหม่ๆค่ะ งานด่วนงานแก้ไขปัญหางานเข้ารัวๆต้องลุยต้องใช้ความอดทนและตั้งสติให้ดีค่ะสำหรับในเรื่องความรักช่วงนี้รักแรงเสน่ห์แรงแต่ต้องคุยกันให้ชัดลดอีโก้ของตัวตนให้ได้แล้วคุณจะมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับอาจารย์ใบบุญอีกแล้วนะคะสัปดาห์นี้อาจารย์ใบบุญมาทำนายดวงของท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เราไปชมกันว่าท่านที่เกิดในวันเสาร์จะเป็นอย่างไรกันบ้างไปฟังกันเลยค่ะ เรามาดูในเรื่องการเงินของท่านที่เกิดในวันเสาร์กันค่ะช่วงนี้นะคะการเงินดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงินตอนนี้โคจรเข้าสู่เรือนปุตตะค่ะและได้ตำแหน่งประเกษตรจังหวะนี้เป็นเงินที่จะขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถการ upskill ใหม่ๆการสร้างผลงานใหม่ๆดังนั้นเนี่ยคุณต้องเรียนรู้เพิ่มเติมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองการที่เอาเทคโนโลยีหรือความทันสมัยมาใช้ในเรื่องของการเงินจะทำให้คุณนั้นมีเงินเข้ามารัวๆเลยค่ะรวมถึงการสร้างรากฐานของลูกค้าใหม่ๆมีโอกาสที่จะเปิดตลาดใหม่แล้วก็เรื่องของการลงทุนก็ยังมีโอกาสที่จะได้กำไรอยู่ค่ะรวมไปถึงนะคะตอนนี้เนี่ยดาวพุธดาวเจ้าเรือนปุตตะกุมลัคนาย้ำให้ชัดเลยว่าคุณนั้นต้องเจรจาสื่อสารให้ดีเงินจะมาไวเงินจะคล่องมือจากการพูดการเจรจาการค้าขายใครไลฟ์สดหรือเขียนโพสต์งานหรือทำคลิปหรือตอบแชทหรือทำการเปิดการขายที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์คุณมีโอกาสที่จะมีผลงานมีเงินมีรายได้และสำหรับในช่วงนี้นะคะก็ยังคงไว้ใจไม่ได้สำหรับรายจ่ายที่จะมาจากบุตรและบริวารและคนรอบตัวนะคะสิ่งที่ควรระวังนะคะอย่าไปลงทุนหรือการเสี่ยงอะไรด้วยความใจร้อนค่ะและอย่าใช้เงินตามกระแสแบ่งเงินให้เป็นระบบบริหารจัดการให้เป็นระเบียบแล้วรอบนี้คุณจะมีรายได้สุดปังค่ะเคล็ดลับก็คือนี่เลยค่ะคุณควรใช้สีผึ้งโหราธิบดีสีผึ้งอสุรินทราหูพยันสุริยันจันทาทาริมฝีปากสวดพระคาถาทุกวันจะเป็นที่รักแก่มนุษย์และเทวดาเจรจาราบรื่นการค้าขายประสบความสำเร็จเป็นณเมตตาเจรจาพารวยสมปรารถนาในทุกประการค่ะ เรามาดูในเรื่องของการงานของท่านที่เกิดในวันเสาร์บ้างดีกว่านะคะช่วงนี้ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานโคจรเข้าสู่เรือนวินาศแต่ได้ตำแหน่งมหาอุดค่ะแปลว่านะคะช่วงนี้งานเบื้องหลังจะเด่นมากงานออนไลน์งานไกลบ้านหรืองานที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะมีเข้ามาเพิ่มขึ้นค่ะและจะมีงานให้คุณนั้นแก้ไขปัญหา งานด่วนงานเร่งงานแบบปุบปับฉับพลันเข้ามาอย่างเรื่อยๆเลยค่ะเป็นช่วงที่ต้องลุยใช้ความอึดถึกทนให้เป็นพิเศษเลยค่ะก็ขอให้ใช้สติในการแก้ไขปัญหาอย่าใช้อารมณ์แล้วคุณนั้นจะผ่านช่วงนี้ไปได้ดีค่ะบางท่านนะคะอาจจะอยู่ในช่วงที่ต้องจบกับงานที่เป็นปัญหาหรืองานที่มันไปต่อไม่ได้แล้วคุณต้องจบกับมันไปค่ะแล้วก็ไปเริ่มสิ่งใหม่ๆถึงเวลาทางตันแล้วก็ต้องปล่อยให้มันตันไปไปวางแผนหรือการทำงานอะไรใหม่ๆปรับโครงสร้างในชีวิตใหม่ปรับเปลี่ยนงานใหม่นะฮะแล้วไปเริ่มเส้นทางการงานที่เหมาะสมกับตัวคุณแล้วจะเป็นโอกาสที่ทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จค่ะอีกจุดหนึ่งนะคะที่สำคัญเลยดาวอังคารไปร่วมกับดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ดังนั้นเนี่ยงานที่ต้องดิวหรืองานที่ต้องร่วมมือกันกับคู่ค้าคู่ขายคู่สัญญาหุ้นส่วนเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญเลยในช่วงนี้เป็นโอกาสอันดีเป็นโอกาสใหม่ๆที่ทำให้คุณนั้นจะมีโปรเจกต์โครงการใหม่ๆกับหุ้นส่วนหรือคู่ครองของคุณนะคะแต่ก็ต้องระวังเรื่องอีโก้เรื่องคำพูดเรื่องการเจรจาอาจทำให้ผิดใจกันได้ง่ายนะคะดังนั้นเนี่ยก็ต้องค่อยๆพูดค่อยๆเจรจานะคะเมื่อเจ้าเรือนวินาศมาทับตนด้วยเนี่ยต้องบริหารจัดการให้เป็นอย่างดีแหละค่ะและก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะอย่าเครียดกับงานมากนักจะมีโอกาสเครียดสะสมนะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีค่าใช้จ่ายแฝงจากเรื่องของการงานด้วยค่ะและสิ่งสำคัญนะคะในช่วงที่ทำงานเต็มที่มีผลลัพธ์ดีแน่นอนต้องตั้งสติอย่าใช้อารมณ์ให้รอบคอบเรื่องนิติกรรมสัญญาและงานของคุณจะไปได้ไกลและประสบความสำเร็จในที่สุดค่ะเคล็ดลับก็คือคุณควรบูชาเหรียญพระราหูทรงครุฑรุ่นปฏิหารดวงชะตามาตรฐานดวงดีนะคะอธิษฐานขอพรขอให้ท่านคุ้มครองรักษาเปลี่ยนแปลงดวงชะตาให้จากร้ายกลับกลายเป็นดีให้มีความสำเร็จด้านการงานการเงินเป็นมงคลเสริมดวงชะตานำพาความร่ำรวยความสำเร็จเป็นโอกาสดีๆให้เข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ เรามาดูในเรื่องของความรักของท่านที่เกิดในวันเสาร์กันบ้างนะคะในเรื่องของความรักดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปัตตนีคู่ครองโคจรเข้าสู่เรือนวินาศและไปร่วมกับดาวศุกร์และดาวอังคารโคจรอยู่ในเรือนวินาศเหมือนกันเลยแปลว่าความรักจะมาในโหมดเงียบๆเป็นส่วนตัวหรือภาระงานจะเป็นบททดสอบสำหรับความรักของพวกคุณค่ะเรามาดูคนโสดกันเลยนะคะคนโสดเป็นช่วงที่มีเสน่ห์มากเลยค่ะมีคนเข้ามาง่ายอยากจะทำความรู้จักแต่ความรักอาจจะเริ่มจากเงียบๆเริ่มจากออนไลน์เริ่มจากเข้ามาจีบในช่วงออนไลน์จากงานหรือจากคนที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างถิ่นฐานต่างประเทศนะคะก็ขอให้คุณนั้นดูให้ชัดเจนดูให้ดีก่อนค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของสถานะอย่ารีบผูกมัดเร็วนะถ้าค่อยๆดูใจค่อยๆคุยกันความสัมพันธ์นั้นมีโอกาสพัฒนาไปในทิศทางที่ดีค่ะส่วนสำหรับคนมีคู่นะคะช่วงนี้ระวังความเงียบเออ และก็ตีความไปกันเองคิดไปเองคิดว่าเขาเป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่นบางทีเขาอาจจะไม่ได้เป็นอะไรไม่ใช่ว่าเขาไม่รักแต่อาจจะขอพักเวลาสักหน่อยนะคะเป็นช่วงที่เหนื่อยจากงานงานเยอะหรือมีเรื่องที่ต้องกังวลใจเลยต้องพูดน้อยลงและเป็นช่วงที่ใจร้อนง่ายดังนั้นเนี่ยเวลาพูดกันก็ต้องลดอีโก้อย่าให้อีโก้มาชนกันได้ง่ายนะคะคำพูดแรงนิดเดียวก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ดังนั้นนะวิธีที่จะผ่านช่วงนี้ไปได้ก็คุยกันแบบส่วนตัวพูดกันให้ชัดเจนลดประชดประชันลดการเอาชนะนะคะแล้วก็ตั้งข้อตกลงเรื่องเวลาให้กันและกันมีเวลาให้กันมากขึ้นด้วยความสัมพันธ์นั้นจะกลับมาแน่นแฟ้นขึ้นได้ค่ะสำหรับความรักก็ขอให้คุณนั้นโชคดีทั้งคนมีคู่และคนโสดนะคะเรามาดูในเรื่องของสุขภาพของท่านที่เกิดในวันเสาร์บ้างค่ะช่วงนี้เรื่องสุขภาพต้องดูแลเป็นพิเศษค่ะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนมรณะและดาวเจ้าเรือนวินาศทับตัวเองเลยทำให้ร่างกายอ่อนล้าอ่อนเพลียบางครั้งฟื้นตัวเองช้าบางครั้งมีโอกาสเป็นอะไรก็ไม่รู้มันเหมือนซุกซ่อนอยู่ภายในนะคะมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยแบบเป็นๆหายๆแบบโรคขี้หมูลาขี้หมาแห้งหรืออาจจะซ่อนเร้นแบบเลื้อรังได้ง่ายดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องระมัดระวังให้มากๆก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอนะฮะอย่านอนน้อยเครียดสะสมบางทีภูมิคุ้มกันคุณอาจจะตกได้นะฮะแล้วก็จะตามมาด้วยอาการจุกจิกเช่นปวดหัวเวียนหัวใจสั่นแน่นท้องกรดไหลย้อนอีกหรือหรือปวดเมื่อยคอบ่าไหล่โอ้ยจากการทำงานหนักเป็นไปเรื่อยนะฮะดังนั้นเนี่ยวิธีแก้ไม่ยากค่ะก็ขอให้คุณนั้นจัดเวลาให้เป็นระบบระเบียบลดการกินกาแฟหรือน้ำหวานในช่วงบ่ายดื่มน้ำให้เพียงพอออกกำลังกายบ้างนะแต่ถ้ามีอาการที่ผิดปกตินะคะเช่นเจ็บหน้าอกจุกหายใจไม่ออกหายใจลำบากหน้ามืดตาลายต้องรีบพบแพทย์ทันทีอย่าให้อาการรุนแรงแล้วค่อยไปต้องรีบไปหาคุณหมอปรึกษาท่านให้ดีแล้วคุณนั้นก็จะมีสุขภาพที่ดีตามมาค่ะจบแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการอัปเดตดวงรายสัปดาห์กับอาจารย์ใบบุญคนนี้ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีแล้วก็อย่าลืมติดตามอาจารย์ใบบุญคนนี้และอาจารย์ทุกๆท่านในทีมโหราศิษย์ฟันธงสำหรับสัปดาห์นี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย